รู้เท่าทัน ภัยใกล้ตัว กับมิตรแท้ประกันภัย ช่วงสิ้นปีนับเป็นไฮซีซั่นที่หลายคนกำลังวางแผนเดินทางท่องเที่ยว ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือการตรวจเช็คสภาพรถเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน สำหรับจุดที่เจ้าของรถสามารถตรวจเช็คได้เองได้แก่ แบตเตอรี่รถยนต์ ควรตรวจสอบแบตเตอรี่ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ ขันขั้วต่อแบตเตอรี่ให้แน่น และตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นให้อยู่ในระดับที่กำหนด ล้อและยางรถยนต์ ควรตรวจดูว่าตัวล้อไม่คด ไม่เบี้ยว ส่วนยางรถต้องไม่รั่ว ไม่ซึม ไม่แตก ไม่บวม ร่องดอกยางควรลึกไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร และมีลมยางตามที่คู่มือประจำรถกำหนด ระบบเบรกต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ผ้าเบรกไม่บาง จานเบรกไม่คด ซึ่งเราควรเปลี่ยนผ้าเบรกและน้ำมันเบรกตามกำหนด สำหรับระบบช่วงล่าง แม้ว่าจะค่อนข้างยากแต่สามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้ โดยให้สังเกตว่าเวลาออกตัวหรือกำลังหยุดรถ มีเสียงดังผิดปกติหรือไม่ หรือเวลาขับทางตรง พวงมาลัยมีอาการเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง หรือไม่สามารถควบคุมรถให้นิ่งได้ หากมีอาการดังกล่าว ควรรีบนำรถไปให้ช่างแก้ไขโดยด่วน ระบบไฟทุกดวงต้องใช้งานได้ครบ แสงสว่างคมชัดไม่มัวการตรวจเช็คสภาพรถเป็นประจำ โดยเฉพาะช่วงก่อนเดินทางไกล จะช่วยให้เราแก้ไขความผิดปกติได้ทันท่วงที ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย ลดการเกิดอุบัติเหตุ ลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินตลอดการเดินทาง ด้วยความห่วงใย มิตรแท้ประกันภัย มิตรแท้จริงใจ เปิดเผย